ทุกคนคะชิงช้าสวรรค์นะคะ เดี๋ยวจะให้ชมค่ะว่าเขาขี่กันยังไงนะคะ
สวัสดีนะครับผมวายอาข่านะครับวันนี้ผมก็จะมาประชาสัมพันธ์นะครับเทศกาลโล้ชิงช้าบ่อฉ่องตุ๊นะครับนานาชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับทุกคนก็ทำไมผมถึงต้องมาประชาสัมพันธ์ใช่ไหมฮะก็คือปีที่แล้วเนี่ยนะครับเฟิร์นเนี่ยได้ไปเที่ยวที่งานเทศกาลนี้นะครับทุกคนแล้วก็ได้ถ่ายคลิปลงในเพจนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆคนนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาว่าเอองานจัดวันไหนนะครับงานจัดที่ไหนงานจบหรือยังอะไรเงี้ยทุกคนเนื่องจากว่าปีที่แล้วเนี่ยเอามาลงหลังจบงานแล้วอย่างเงี้ยหลายๆคนก็เสียดายนะครับปีนี้ผมก็เลยมาแจ้งล่วงหน้าก่อนนะครับวันนี้เนี่ยที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยก็เป็นวันที่ ยี่สิบสอง นะครับทุกคนแต่ว่างานเนี่ยจะจัดขึ้นนะครับวันที่ หกถึงเจ็ด กันยานะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับทุกคนก็มีเวลาเตรียมตัวหลายวันเลยนะครับทุกคนถ้าใครที่อยากไปนะครับก็สามารถไปร่วมงานได้นะครับก็คือเป็นงานที่น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วนะครับสำหรับผมคิดว่าน่าจะเป็นงานเทศกาลที่ใหญ่ที่สุดของชนเผ่าอาข่าแล้วนะแต่ก็ไม่ได้มีแค่ชนเผ่าอาข่าที่ไปนะครับทุกคนก็มีหลายๆชาติพันธุ์นะครับที่จะมาโชว์แสดงให้ได้รับชมกันนะครับทุกคนแต่ว่าหลักๆเนี่ยคือจะเป็นของชนเผ่าอาข่าเนาะเพราะว่าเทศกาลโล้ชิงช้าเนี่ยเป็นของคนอาข่าเนาะแต่ก็มีหลายๆชนเผ่าที่ไปร่วมงานด้วยนะครับทุกคนก็ใครที่อยากจะไปนะครับก็สามารถไปได้ตามรายละเอียดด้านล่างนี้เลยนะเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับทุกคนแล้วก็ใครอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ inbox เข้ามาสอบถามได้เนาะถ้าใครที่อยากจะมาเที่ยวอย่างเงี้ยก็สอบถามได้นะครับทุกคนผมก็พยายามจะหาเวลาไปให้ได้นะครับปีนี้เพราะว่าผมเป็นคนอาข่าก็จริงนะทุกคนแต่ว่าผมยังไม่เคยไปเลยนะครับงานเทศกาลนี้เคยเคยแบบผ่านๆเงี้ยแต่ไม่เคยไปร่วมงานแล้วก็ไม่เคยไปเห็นกับตานะครับทุกคนปีนี้ผมก็เลยว่าตั้งใจจะไปนะครับสำหรับใครที่ไปก็สามารถไปเจอกันที่งานได้นะครับทุกคนยินดีเนาะเจอกันก็ทักทายพูดคุยกันได้เนาะก็วันนี้ผมก็มาแจ้งแค่นี้นะครับทุกคนเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมีหลายๆคนที่คอมเมนต์เข้ามานะครับอยากไปอยากไปเงี้ยก็เลยมาแจ้งล่วงหน้าก่อนเนาะใครที่มีเวลาว่างนะครับก็สามารถไปได้นะตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับทุกคนก็เป็นวันหยุดของหลายๆคนเนาะไปร่วมวันที่หกเนี่ยผมว่าน่าจะได้นะเพราะว่าเราไปวันศุกร์วันเสาร์เราก็ไปสักหนึ่งวันแล้วก็วันอาทิตย์เราก็กลับเนี้ยถ้าใครที่อยู่ใกล้ๆหยุดยาวได้ก็เที่ยวให้เต็มอิ่มสองวันไปเลยนะครับทุกคนวันนี้ก็มาประชาสัมพันธ์เพียงแค่นี้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ